สวัสดีครับ พบกับ ทีมงานช่อง YouTube เด็กช่างสร้างตัว อีกแล้วครับ วันนี้ช่างยูนกับช่างกิฟ อาจจะมาทำการทาสีสนามฟุตซอลนะครับ โดยทีมงานสาวสวย นะครับ และก็ หนุ่มหล่อของเรานะครับ ทีมงานนี้ไม่ใช่ทีมงานเด็กช่างนะครับ แต่ว่าก็ เอามาช่วยงานถือว่าเป็นการทำงานครั้งแรกเลยนะครับ บางคนก็อาจจะเคยทาบ้างนะครับ แต่ว่าบางคนก็ไม่เคยทามาเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มาช่วยกันนะครับ เป็นจิตอาสา ทีมงานเด็กช่างตัวนี้ยังไม่ว่างนะครับ ก็เป็นการทาสีรองพื้นอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อทารองพื้นเสร็จก็บรรเลงด้วยสีจริงนะครับ ต้องรอให้แห้งประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่า แดดแรงมากนะครับ ดูจากการทำงานทีมงานสาวๆของเรานะครับ พากันใส่หมวกแล้วก็เสื้อแขนยาว กลัวดำนะครับ แต่ก็ทำด้วยใจนะครับ ไม่กลัวแดด ส่วนด้านนี้ก็ถ้าท่านได้ติดตาม YouTube ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นทีมงานเด็กช่างของเราได้ทำการ สร้างตาข่ายกั้นสนามฟุตซอลนะครับ ด้านนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ บรรยากาศการทานะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ผลงานก็ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรอบที่หนึ่งนะครับ ก็รอให้มันแห้งแล้วถึงจะทารอบที่สอง สำหรับทีมงานนี้ก็ คงจะต้องพักไว้เพียงเท่านี้ครับ รอบสองคงจะเป็นทีมงานต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ